หนึ่งวันกับการเรียน snowboard ขึ้นชินคันเซ็นมาลงที่อิชิโกยูซาวะ เราก็ได้เจอกับหิมะตกครั้งแรก คือแบบดีใจมากๆ ไม่เคยเห็นหิมะมาก่อนดูจากอาการได้นะคะ อ่ะ เป่าครับ เป่า มีควันออกปาก เอ้ย ควันออกปากหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเดินทางไปที่นู่นนะคะ ยอดเขานั้นนะคะ ที่ที่เราจะไปเรียนนะคะ เราก็มาถึงละ ที่นี่นะคะ คือ Yuzawakogen ที่มาที่นี่นะคะ เพราะว่าทำการบ้านมาว่าที่เนี่ยคนจะน้อยกว่าเล่นง่ายกว่า แล้วก็เราจะไม่เกะกะคนอื่นนะคะ เรามาเล่นครั้งแรกนะคะ โรงเรียนกับคุณครูได้ทำคลิปไว้เต็มๆแล้วติดตามได้นะคะ สำหรับการเล่นครั้งแรกก็คือเหนื่อยมาก แบบว่าขนาดหิมะตก แต่ว่าข้างในคือมีเหงื่อออกนะคะ หมดแรง ก็ไปพักกินราเมงร้อนๆค่ะ กับบรรยากาศที่มีหิมะเต็มไปหมด คือมันฟินมากๆ หลังจากนั้นก็ขึ้นกระเช้าขึ้นไปบนยอดเขานะคะ เพื่อดูวิวจาก top view ลงมาข้างล่างนะคะ คือมันสวยมากๆกับคนที่แบบไปเห็นหิมะครั้งแรก คือมันตื่นเต้นมากๆ ดูวิ่งไปทั่ว ที่นี่แบบวิวสวยมาก แล้วก็ดูแบบสงบแบบคนไม่ได้เยอะมาก คือชอบมาก คืออยากกลับไปอีก สำหรับการเล่นครั้งแรกก็คือรู้สึกว่าดีมากๆ แล้วค่าใช้จ่ายอะไรก็คือไม่ได้แพงมากกว่าที่อื่นนะคะ อาจจะถูกน้อยกว่าด้วยเล็กน้อย เราดูราคาอัปเดตได้ค่ะ ก็เราก็ซื้อตั๋วขึ้นกระเช้าขึ้นไปนะคะ คือพอเล่นได้แล้วคุณครูก็แนะนำว่าให้ขึ้นกระเช้าขึ้นไปเล่นที่สูงกว่าเดิมนิดนึงนะคะ ก็ดีมากเลย แล้วนี่ก็คือความจริงของชีวิตนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน เราทำได้ ทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน